นะครับนี่
ห่อเมียง
โอ้ยนี่นะครับ ใส่ใบพักกระโดนนะครับ
ผักกระโดน
แซ่
ลองเบิ้ง
บแซ่บ
ตำจิหลีด
อืมจังซีนะครับ
ใส่มะม่วงเปรี้ยวๆนะครับ
จังซีนะครับ
ห่อผักกระโดนนะครับเด้อ อาด
ฮะ
อื
ไปนะ
ม
เป็นไงครับเจ็บเขียวว่ะ
ฮะ
เช็ดแก้วครับ
ไปกินไปตามเขาไอ้ลูก
อืม
อืม
จังที่ต้องเมี่ยงไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนะครับ
เมียไข่มดแดงมือเนาะ
อืม
เอาครับกำลังมา
วันนี้วันนี้ต้อนรับ วันนี้ต้อนรับกำนันนะครับ ด้วยเอ่อตำจิ้งหรีดนะครับตำจิ้งหรีดจิ้งหรีดนะครับ
จิ้งหรีดนี่
ครับจิ้งหรีดครับ แล้วก็
นัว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 
ห่อด้วยใบกระโดนนะครับ ถ้าไม่
จิ้งหรีดละ
อันนี้ใบกระโดนนะครับ ถ้าไม่ห่อนี่โดนนะครับ
โอ้โหโอ้ยเขียวเบลหรอก
<laughs> โอ้สูงเลย
เขียวเบล
โอเคว่าแหลก
ข้าเขียว
ข้าเขียว
โอ้แต่ผุนลาไม่เป็นดอกเด้อ
อืมเราโคราชเท่านี้แหละครับ
โคราชป่อง
ครับโป่งโป่งโหลด
กำนันนี่นี่กำนันบ้าน
อ่าครับแม่นครับ
น้ำไม่ต้องแล้วโอ้ย
น้ำไม่ต้อง
น้ำไม่ต้อง
น้ำใสใจจริงต้องไม่ขาดนะครับ
สายยานะครับ สายยากำนัน
พี่ไม้ก็
กำนันตัวแท้
พี่ไม้ก็น้ำไม่ต้องกันแหละ
นี่
เดี๋ยวต้องเสีย
เดี๋ยวต้องเสีย
สายยาซื่อๆนะครับ
อันนี้ลูกน้องลูกน้องกำนันนะครับ
ครับ
เออลูกน้อง
เดี๋ยว
ครับ
เนี่ย
เมื่อหลังค่อยกินเมี่ยงไข่มดแดงนะครับ
โคราชอะไรโคราชอะไร
อ่า
ไม่ต้องไปประเทศนอกหรอก
อ่า
อืมเดี๋ยวเมื่อหลังเฮาสิไปแง่ดอกเนาะ
เออเย่
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
คนนี้ก็คือหัวหน้าหัวหน้าเผ่านะครับ
หัวหน้าเผ่า
ครับ
ที่ว่าอายุมาของเขา
ผู้บงการนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
ที่ว่าเดิน
ผู้บงการนะครับ
ผู้เฒ่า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 
เดินเรื่องให้
เดินเรื่อง
ทุกอย่าง
อ่า
ผู้ออกอาการ
อ่า
เดี๋ยวไปจัดหาน้ำก่อนด้วยครับ มันขาดน้ำ
โอเค
เนาะตีไก่
ตีไก่
พี่ไม้โคราชตีไก่หันกันหันกัน
โอเคครับ
เอาแบบง่ายๆไง
ภาษาโคราช
เอามา
พี่ไม้
มันต้องเอามาล้าง